Sure. Nice.
For you.
แซ่บ
แหนมพี่น้องเอ้ย
แซ่บ
มองตะมาตะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวอีสานกับแม่บ้านอังกฤษสิพาสุโขสุขคนมากินตำบักหุ่ง ปลาเผานะคะ แล้วก็แหนมค่ะ พี่น้อง มากับข้าวเหนียวแซ่บๆเลยค่ะ มามามาแซ่บๆนำกันเลยค่ะพี่น้อง ค่ำมืดปืดตาคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ มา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 แซ่บๆนำกัน โอ้ย ตำบักหุ่งใส่ปูค่ะพี่น้อง ปูนานะ ไป ร้อนๆ แซ่บมาก น้องค่ะ แหนม แหนมสมุนไพรอบ แซ่บมาก ฝนตก กินอะไรก็บ่แล้วข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย แหนม แซ่บ
Oh, you eat them? แซ่บ
มา คุณสา
Can I try some?
เนี่ย
Sure. Okay.
แหนม
แซ่บ Ah, yeah.
แซ่บไหม Fish อ่ะ fish.
Nice.
แซ่บไหม เนี่ย tomato for you.
แซ่บ
แซ่บเลย โอ้ย พี่น้อง คุณสา แซ่บอะไรแบบนั้น แซ่บไหม
Very แซ่บ
You want more?
Very nice.
You want more? แต่พอ แหนมพี่น้องเอ้ย
แซ่บ
More tomato.
Ah.
นางจะชอบชิมพี่น้อง พี่น้อง คุณสานางจะชอบชิม แต่ว่าถ้ากินนะ แกจะแบบว่าคันกินนางก็ต้องแบบนั่งกินเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่านางจะชอบชิมนะคะ จะชอบชิมแบบว่าอาหารเธออย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่านางกินเผ็ดได้นะ น้ำแซ่บๆ พอดีเปรี้ยวพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็แซ่บๆคือเก่า เดี๋ยวครัวอีสานไปกินต่อนะคะ เอาพอให้หอมปากหอมคอ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ